ขอให้พี่หลิงก็ขอให้พี่หลิงมีความสุขในทุกๆวันทำสิ่งไหนก็คือแบบ ประสบความสำเร็จตามที่คิดทุกอย่างเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มีความสุขที่สุดในโลกเลย
ขอบคุณนะคะ
ไม่มีพี่หลิงโตมาก
หลิงน่าจะไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงเท่าไหร่
โตมาก
น่าโตแบบโตอ่ะ
โตจนสามารถเหมือนแบบรู้สึกว่า เหมือนอยู่แล้วปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเขานี่แหละต้องมาดูแลดิฉันเพราะว่าดิฉันค่อนข้างที่จะไม่อยู่กับร่องกับรอยเหรอเรียกว่าอะไรนะ
เออ ใช่ไม่มีอะไรนะ
ถ้า ขอให้พี่หลิงก็ขอ
ห่วงเหรอ ห่วงเป็นพิเศษก็จะเป็น เรื่องของ
มันพูดไม่ได้ว่า
พูดไม่ได้แต่ก็คอยเป็นห่วงคอยดูแลกันและกันตลอดแล้วก็คอยเป็นห่วง เสมอครับ ห่วงเหรอ ห่วงเป็นพิเศษก็จะเป็น เรื่องของ
มันพูดไม่ได้ว่า
พูดไม่ได้แต่ก็คอยเป็นห่วงคอยดูแลกันและกันตลอดแล้วก็คอยเป็นห่วง เสมอครับ